ปรับตัวลงไป 3.4% ครับสำหรับหุ้นที่เราแนะนำในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จะเน้นหุ้นที่งบไตรมาส 4 ออกมาดีแล้วก็
เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงต่อไปการจะเป็น Stock Focus นะครับ ก็จะพบกับคุณนบกันนะครับ ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงต่อหลังจาก วันศุกร์หลุด 1,200 ไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้จะเป็นยังไง สวัสดีครับนบ
สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับไบรท์ก็อย่างที่พี่มนต์บอกเลยครับเกือบหลุดเกือบหลับไป 1,200 นะแต่ก็กลับมาได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถือว่าเรามีเซอร์ไพรส์เรื่องของกนง.ที่มีการลดอัตราดอกเบี้ยลงมานะครับ 0.25% แต่ว่าเซ็ตก็ดีใจแค่วันเดียวแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์เนี่ยปรับตัวลงไป 3.4% ครับมีปัจจัยกดดันทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในนะครับขอเริ่มที่ปัจจัยภายนอกก่อนก็คือคงหนีไม่พ้นเรื่องของทรัมป์ที่จะขึ้นภาษีเม็กซิโกแคนาดาหลังจากที่จะครบกำหนดในวันที่ 4 มีนาคมนะครับก็จะขึ้น 25% แล้วก็บอกด้วยว่าจะขึ้นภาษีจีนอีก 10% แล้วก็แถมจะขึ้นภาษีทางยูโรโซนเนี่ยอีก 25% นะครับแต่ว่ายังไม่กำหนดเวลาว่าจะเมื่อไหร่แต่บอกว่าในเร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยภายนอกนะครับส่วนปัจจัยภายในเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของตัว LTF ที่ยังคงเห็นเม็ดเงินไหลออกอยู่นะครับแล้วก็พี่มนต์กับไบรท์ก็พูดไปแล้วว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็อาจจะมีการเอา TESG 2เนี่ยขึ้นมารองรับ การไถ่ถอนของตัว LTF ซึ่งถ้าออกมาได้ก็น่าจะเป็นผลดีกับตลาดเหมือนกันแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยภาพรวมงบไตรมาส 2 ที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่แย่กว่าที่ตลาดคาดการไว้ครับสัดส่วนเนี่ยสูงถึง 47% ก็คือเกือบครึ่ง ที่งบออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตัว Set EPS ของตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลงอยู่นะครับ ในแง่ของสัปดาห์นี้เนี่ยผมคิดว่าเรามีลุ้น rebound ทางเทคนิคนะครับเพราะว่าผมยังมีความคาดหวังว่าวันที่ 4 มีนาคมเนี่ยทรัมป์อาจจะไม่ได้มีการขึ้นภาษีเม็กซิโกแคนาดาจริงๆนะครับ ก็น่าจะเป็นผลดีกับตลาดแล้วถ้าเกิดทรัมป์เขาขึ้นจริงล่ะผมก็คิดว่าราคาหุ้นที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะซึมซับประเด็นนี้ไปพอสมควรแล้วเราสังเกตนะครับว่าราคาหุ้นของตลาดหุ้นไทย SET Index เนี่ยปรับตัวลงมาทั้งหมด 5 สัปดาห์ติดต่อกันแล้วก็รวมถึง 150 จุดเนี่ย ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะ rebound ทางเทคนิคได้เพราะว่าทางปัจจัยเทคนิคเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในภาวะ oversold ทั้งในแง่ของ Daily Chart แล้วก็ Weekly Chart นะครับซึ่งเราเห็นไม่ค่อยบ่อยนะครับแล้วก็ในเชิงของสถิติเนี่ยถ้าเราไปดู โอกาสที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะปรับตัวลงเข้าสู่สัปดาห์ที่ 6 เนี่ยมีแค่ 4% เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมให้น้ำหนักกับสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวทางเทคนิคได้นะครับ ประกอบกับเราจะเห็นว่าวันศุกร์เนี่ยมีผลกระทบในเรื่องของ MSCI Rebalancing ซึ่งมันก็จบไปแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์แล้วก็งบที่ออกมาส่วนใหญ่ที่มันแย่กว่าคาดเนี่ยมันก็จบไปแล้วเมื่อวันศุกร์เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยผมยังให้น้ำหนักว่ามีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นได้นะครับ สำหรับหุ้นที่เราแนะนำในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จะเน้นหุ้นที่งบไตรมาส 4 ออกมาดี แล้วก็มีโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่องในไตรมาสที่ 1 แล้วก็มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวครับ ตัวทั้ง 2 ตัวไม่ว่าจะเป็น CENTEL กับ FM เนี่ยก็เป็นหุ้นที่งบไตรมาส 4 ออกมาดีนะครับ CENTEL เนี่ยงบออกมาดีกว่าที่ตลาดและเราคาดถึงเท่าตัวเลย หลักๆก็มาจากธุรกิจโรงแรมเนี่ยดีกว่าคาด แล้วก็มี กำไรจากตัว Joint Venture ที่ดีกว่าคาดด้วยนะครับสำหรับแนวโน้ม Q1 เนี่ยคาดจะดีต่อเนื่อง เนื่องจากเขามีการปิดโรงแรมเพื่อปรับปรุงเนี่ยที่พัทยาไป แล้วก็จะทำให้โรงแรมเหล่านั้นเนี่ยกลับมาเปิดแล้วก็รับรู้รายได้ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ประกอบกับตัว เราเห็นสัญญาณตลาดเนี่ยมีการปรับประมาณการกำไร แล้วก็ราคาเป้าหมายของหุ้น CENTEL ขึ้น อันนี้ก็น่าจะส่งผลดีกับราคาหุ้นครับ เราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ 35.5 แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 29.5 อีกตัวหนึ่งก็เป็นงบดีเหมือนกันนะครับ ก็คือตัว FM งบไตรมาส 4 ดีกว่าที่เราคาดไว้ 14% ครับ เรามองราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ outperform ได้ต่อเนื่อง เพราะว่านอกจากเรื่องของงบดีแล้วเนี่ยเขาก็จ่ายเงินปันผลดีด้วยนะครับ เฉลี่ยทั้งปีเนี่ยจะจ่ายเฉลี่ยประมาณ 9% ต่อปีครับ แล้วก็ สำหรับเขาจ่ายงวดแรกไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นงวดสุดท้ายจ่ายอีก 20 สตางค์ต่อหุ้น จะขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 13 มีนาคม คิดเป็น dividend yield อยู่ที่ 5% 5% ถือว่าสูงที่น่าจะรองรับความเสี่ยงความผันผวนของตลาดได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยบาทเนี่ยเริ่มมีการอ่อนค่าดังนั้นหุ้นกลุ่มส่งออกก็น่าจะมีโอกาสที่จะ outperform ตลาดได้ในช่วงนี้ครับผม เราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ 4.04 บาท แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 3.42 ครับ สำหรับหุ้นเด่นที่แนะนำในสัปดาห์ที่แล้วดูโฮมกับตัวศุภาลัย ดูโฮมติดลบไป 2% ครับ แต่ว่าตัวศุภาลัยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดี ขึ้นมา 5.5% แล้วก็ทำให้ผลตอบแทนของหุ้นแนะนำเฉลี่ยในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 1.7% ครับ ก็ถือว่าดีกว่าเซ็ตค่อนข้างมาก เพราะว่าเซ็ตติดลบไป 3.4% ครับสำหรับปัจจัยที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้คงหนีไม่พ้นในเรื่องของสหรัฐเนี่ยจะขึ้นภาษีแคนาดากับเม็กซิโกจริงหรือไม่นะครับ ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ 4 มีนาคม โดยส่วนตัวผมมองอาจจะมีการเลื่อนนะครับ หรือแม้ว่าถ้าไม่เลื่อนตลาดก็น่าจะซึมซับไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ปัจจัยที่ 2 ที่อยากให้ติดตามก็คือการประชุมของทางจีนนะครับ Two Session ก็คิดว่าทางจีนเนี่ยน่าจะมีการกำหนดเป้าหมายการเติบโตของเศรษฐกิจในปีนี้ที่ประมาณ 5% ครับ แล้วก็ปัจจัยที่ 3 จะเป็นเรื่องของการประชุม ECB ครับ ในวันที่ 6 มีนาคมเป็นวันพฤหัสนะครับ ทางเราและก็ตลาดก็คาดว่า ECB เนี่ยน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% ก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากของเขาเนี่ยมาอยู่ที่ระดับ 2.5% ครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจไทยนะครับจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนกุมภาพันธ์อันนี้จะเปิดเผยไม่วันที่ 4 ก็วันที่ 5 มีนาคมนะครับในฝั่งของสหรัฐจะมีตัวเลขคำสั่งซื้อสินค้าคงทนคำสั่งซื้อภาคโรงงานในเดือนมกราคมอันนี้เปิดเผยวันที่ 5 มีนาคมครับแล้วก็ตัวเลขที่สำคัญที่สุดของเศรษฐกิจสหรัฐในสัปดาห์นี้คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับอันนี้เปิดเผยวันศุกร์ครับ ในฝั่งของสหภาพยุโรปจะมีดัชนีราคาผู้บริโภคในเดือนกุมภาพันธ์อันนี้เป็นตัวเลขเบื้องต้นแล้วก็จะมีตัวเลข GDP ไตรมาส 4 เป็นตัวเลขครั้งสุดท้ายเปิดเผยวันที่ 7 มีนาคมครับข้ามมาฝั่งของจีนนะครับจะมีทุนสำรองระหว่างประเทศแล้วมีตัวเลขส่งออกแล้วก็นำเข้าและดุลการค้าของจีนผมลืมไปนิดนึงครับหลายๆประเทศสำคัญเนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวเลข PMI ภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการภาคการผลิตเนี่ยเปิดเผยวันนี้นะครับของหลายประเทศสำคัญส่วนภาคบริการวันที่ 5 มีนาคมครับของผมมีประมาณนี้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับนบ สวัสดีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอพี่วัดกันเลยนะครับ